ไอ้เมืองคุ้ม มึงกล้าได้ยังไงถึงมาที่นี่วะ
เจ้าหลวง ปล่อยเจ้าทิพย์ออกมาเถอะพระศพของเจ้าหลวงปิตุลาก็ยังอยู่ที่ตรุ หาได้จัดการอันใดไม่
กูจะให้มันเน่าเป็นผีเฝ้าตรุ มันอยากตายเองนี่วะ
แล้วเจ้าทิพย์มีความผิดอันใดเล่าพระเจ้าค่ะ
ผงธุลีใต้ตีนกูมันยังมีค่ามากกว่าผู้หญิงเลวๆอย่างอีทิพย์ เจ้ามีศักดิ์เป็นญาติผู้น้องของข้า เหตุใดจึงไฟต่ำ ยกอีทิพย์เป็นเมียเล่า
เจ้าทิพย์หาผิดอันใดไม่ เจ้าหลวงแหละที่ผิด ชิงบัลลังก์ต่างทองเจ้าหลวงปิตุลา แล้วยังคิดข่มเหงเจ้าทิพย์อีก
ข้าไอ้เมืองคุ้มเสีย อย่าให้มันรอดออกไปได้
หลีกไป ข้าบอกให้หลีกไป
นี่เจ้านางไม่ได้ยินหรือไง ว่าเจ้าหลวงสั่งไม่ให้เจ้านางออกไปข้างนอก
คืนนี้ข้าจะเป็นเมียเจ้าหลวงแล้ว ข้าจะกราบทูลให้เจ้าหลวงตัดหัวเอง ไม่เชื่อก็ลองดู
ไอ้เมืองคุ้ม มึงวางอาวุธเสีย
เจ้านางอนาทิพย์
เจ้าทิพย์
เจ้าพี่
ไอ้เฟือแฝง มึงปล่อยอีทิพย์มาได้เยี่ยงใด
คือ ข้าพระบาท
ปล่อยเจ้าพี่เมืองคุ้มเถอะเจ้าค่ะ ข้ายอมทุกอย่าง จะฆ่าข้าก็ได้ ขอเพียงแต่ปล่อยเจ้าพี่เมืองคุ้มไป
เจ้าทิพย์อย่า
<laughs> ไอ้เมืองคุ้ม มึงนี่คงต้องมุดหัวใต้ผ้าสิ้นอีทิพย์แน่ๆเลยวะ
เจ้าทิพย์พี่ไม่
อย่าอย่า กลับเถอะเจ้าค่ะ เมืองคุ้ม
เจ้าพี่ เจ้าพี่ ปล่อยเจ้าทิพย์ไปเถิดนะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าพี่
เสคระ หาใช่การของเจ้าไหม หากแม้ไม่จัดการไอ้เมืองคุ้ม กับอีทิพย์ ข้าจะปกครองเมืองทิพย์ได้เยี่ยงใด
แต่บัลลังก์ที่มั่นคง คือบัลลังก์ที่อยู่ในหัวใจนะเจ้าค่ะ เชื่อข้าเถิดนะเจ้าค่ะเจ้าพี่ ผู้คนที่ยังรักเจ้าหลวงปิตุลา จักได้ไม่ติฉินเจ้าพี่ให้มัวหมองนะเจ้าค่ะ
ก็ได้ แต่ไอ้เมืองคุ้ม ข้าจะต้องลงโทษมัน หัวมันต้องหลุดจากบ่าในวันพรุ่ง